สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria มาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับของการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงของโลก Trade Realm นะครับหรือว่าโลกแลกเปลี่ยนนั่นเองซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตไปพร้อมกันนะว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากสั่งซื้อ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า 200 สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรือว่าอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับโอเคเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria มาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยนะซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ก็จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับเวลาในการอัปเดตก็จะประมาณตี 5ถึง 10 โมงเช้าอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงโลก Trade Realm หรือว่าโลกของการแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria เขาก็มีการเหมือนกับเป็นการ recode เป็นการปรับปรุงรายละเอียดต่างๆภายในเกมครั้งใหญ่ใช่ไหมซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ recode ของโลก Trade Realm หรือว่าโลกแลกเปลี่ยนเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าจะมีระบบต่างๆนะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นคนอื่นหรือรวมไปถึงลงขายของหรือว่าไอเทมต่างๆภายในเกมเนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดของโลกแลกเปลี่ยนที่จะมีการอัปเดตนะเรามาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรม Easter Event กันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นการอัปเดตนะที่จะนำกิจกรรม Easter Event นะครับของปี 2025 นี้ออกไปจากเกมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำภารกิจทำ mission นะครับหรือว่าเก็บสะสมของรางวัลต่างๆในกิจกรรม Easter Event ในปี 2025 นี้ไม่ครบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเร่งมือสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตในวันที่ 10 หรือว่าในวันเสาร์นี้แล้วเนี่ยกิจกรรม Easter Event นะครับก็จะถูกนำออกจากเกมถาวรนะครับเราก็จะไม่สามารถทำภารกิจรวมไปถึงเล่นมินิเกมหรือว่าใช้ egg หรือว่าไข่เนี่ยนะครับในการแลกซื้อของรางวัลต่างๆใน Event Store ได้อีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งกิจกรรม Easter Event เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะในปีหน้าเลยนะ 2026 แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถใช้ค่าเงินที่เรามีอยู่ในการแลกซื้อของรางวัลได้อีกต่อไปแล้วนะครับก็คือจะถูกลบออกทั้งหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยใครที่เล็งของรางวัลอะไรไว้ หรือว่ายังไม่ได้แลกของรางวัลอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องเร่งมือกันสักนิดหนึ่งนะครับและถัดมานะครับเรามาพูดถึงกันในส่วนของ Creature ที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า remodel ในสัปดาห์นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่ง Creature ที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า remodel ในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็น Creature ที่ค่อนข้างเก่าแก่พอสมควรนะครับและก็เป็น Creature นะที่ผมถือว่าค่อนข้างเก่งกาจและก็อึดถึกทนเลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมในการหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่ซึ่งเจ้า Creature ที่จะได้รับการรีเมคหรือว่า remodel ในสัปดาห์นี้นะได้แก่เจ้าโบสคูโร่นะครับโบสคูโร่เนี่ยเป็น Creature ที่อยู่ในตู้ monster กาชานะอัปเดตเข้ามาก่อนที่เจ้าโคลทอสหรือว่าเจ้าไคจูยักษ์จะอัปเดตเข้ามา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าบอสคูโร่เนี่ยมันเป็น Creature ที่ผมมองว่าค่อนข้างอึดถึกทนแล้วก็เก่งพอสมควรเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมในการหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับอาจจะเป็นที่รูปร่างหน้าตาของมันไม่ค่อยเท่หรือเปล่านะแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้หยิบเจ้าโบสคูโร่เนี่ยนะครับนำมาแต่งหน้าแต่งตาใหม่นะรวมไปถึงออกแบบแอนิเมชันใหม่นะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่า stat ความสามารถต่างๆนะของเจ้าบอสคูโร่ให้เก่งกาจและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยทำให้เจ้าบอสคูโร่นะดูเป็นอสูรกายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ร่างกายของมันเนี่ยดูบึกบึนดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเจ้าโบสคูโร่เนี่ยมันจะเก่งกาจขึ้นสักแค่ไหนนะโดยดั้งเดิมของมันเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เก่งอยู่แล้วนะครับซึ่งในการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็น่าจะทำให้เจ้าโบสคูโร่เนี่ยน่าจะเก่งแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยใครที่มีเจ้าโบสคูโร่ไว้นะก็แนะนำให้เพื่อนเก็บเอาไว้ก่อนรอวันเสาร์นี้นะครับมาดูกันว่าเจ้าโบสคูโร่เนี่ยมันจะเก่งกาจมากขึ้นสักแค่ไหนนะครับเพื่อนๆส่วนใครนะที่อยากได้นะหรือว่าดูแล้วเนี่ยเจ้าโบสคูโร่ในโมเดลใหม่นี้มันน่าสนใจเพื่อนๆก็สามารถไปหานะเจ้าโบสคูโร่จากการสุ่ม monster กาชากันได้นะครับก็คือตู้เดียวกับเจ้าโคลทอสนั่นแหละนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากได้นะเจ้าโบสเคโร่เนี่ยโดยที่ขี้เกียจไปนั่งสุ่มขี้เกียจไปนั่งหาโทเค็นนะเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อโบสเคโร่ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะทางเราเนี่ยมีเจ้าโบสเคโร่พร้อมจำหน่ายนะครับเพื่อนๆราคาเนี่ยถูกเอามากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกัน ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมี Creature ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ 1 สายพันธุ์ ซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เป็น Creature ของ Shadow Artifact นะครับโดยชื่อของมันมีชื่อว่า Pentaglos นะครับชื่อเนี่ยคุ้นมากๆเลยไม่รู้ว่าคุ้นมาจากเรื่องอะไรเหมือนกันเหมือนจะเป็นตัวละครหรือว่าปีศาจหรือว่าไคจูของอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมจำไม่ได้จริงหรือว่าใครที่รู้นะชื่อ Pentaglos เนี่ยมาจากชื่อของอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะแต่ว่าส่วนตัวผมค่อนข้างคุ้นชื่อนี้เอามากๆเลย ซึ่งเจ้า Pentaglos นะครับจะเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ Shadow Artifact นะครับหรือว่า Artifact แห่งเงา ซึ่งใครที่มี Shadow Artifact ชนิดนี้อยู่นะเพื่อนๆก็สามารถเก็บเอาไว้เพื่อแลกซื้อเจ้า Pentaglos ในวันเสาร์นี้ได้นะครับซึ่งเจ้า Pentaglos เนี่ยจะเป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับ ปีศาจหรือว่าเป็นสัตว์ปีกอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีปีกที่เห็นได้ชัดเจนกันเลยทีเดียวนะปีกมันค่อนข้างขนาดใหญ่ซึ่งถ้าดูจากรูป concept art แล้วผมคิดว่าเพนตากลอสอาจจะเป็น creature ที่ไม่ได้มีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มีการเทียบไซส์กับเจ้าเจฟนะเพราะปกติเนี่ยหากว่ามี concept art ออกมาเนี่ยนะครับจะมีการเทียบไซส์กับขนาดตัวของเจ้าเจฟหรือว่าขนาดตัวของคนนะแต่ว่าเจ้าเพนตากลอสเนี่ยไม่ได้มีการเทียบขนาดเอาไว้แต่ว่าถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วผมคิดว่าน่าจะมีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็น creature ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นสาย PVP โดยตรงนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้มีการประกาศรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเจ้าเพนตากลอสออกมาเลยเพียงแค่มีรูปร่างหน้าตานะครับมีลักษณะโมเดลรูปร่างต่างๆของเจ้าเพนตากอสออกมาเท่านั้นนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าเพนตากอสเนี่ยจะเป็น creature ที่รูปร่างหน้าตาของมันค่อนข้างที่จะงงๆสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นสัตว์ที่มีเหมือนกับปีกขนาดใหญ่สองข้างนะแต่ว่าตรงทางด้านส่วนขาเนี่ยจะมีเหมือนกับหนวดนะครับทั้งสองข้างที่ทำให้เจ้าเพนตากอสเนี่ยสามารถ กระดึบไปข้างหน้านะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการเคลื่อนที่ได้ซึ่งผมคิดว่าเจ้าเพนตากอสเนี่ยน่าจะเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วพอสมควรนะเพราะว่าน่าจะมีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เดี๋ยวเรานะครับมารีวิวเจ้าเพนตากรอสหลังจากที่มันเนี่ยอัปเดตเข้ามาในเกมในวันเสาร์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆว่ามันจะเป็น creature ในรูปแบบไหนส่วนใครที่อยากได้ก็สามารถฟาร์ม Shadow Artifact รอไว้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ขี้เกียจฟาร์มเนี่ยก็นะครับเช่นเคยสามารถไปสั่งซื้อเจ้าเพนตากอสได้ที่ Pxlz Dragon Shop X เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันและในส่วนสุดท้ายของในคลิปนี้นะครับเป็นในส่วนของโลก Trade Realm หรือว่าโลกของการแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยซึ่งโลก trade เนี่ยนะครับจะทำการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว map นะครับเพื่อนๆรวมไปถึงระบบต่างๆซึ่งเรายังคงสามารถ trade กับผู้เล่นคนอื่นได้ตามปกตินะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีระบบใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบการตั้งร้านนะครับระบบตั้ง stand เหมือนกับเกม Horse Life เกมม้านะครับหรือว่าถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยก็ให้นึกถึงเกม Pet Simulator และกันที่เราเนี่ยสามารถที่จะตั้งแผงขายนะครับแล้วก็นำไอเทมของเราหรือว่าสปีชีส์ของ creature ต่างๆของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆนำไปลงขายในร้านค้า stand ของเราได้นะครับเพื่อนๆซึ่งร้านค้า stand เนี่ยก็จะมีแผงมากมายเลยให้เราสามารถกดรับแล้วก็สามารถนำไอเทมหรือว่า creature ของเราเนี่ยไปลงขายได้แล้วก็ยังมีในส่วนของลานประมูลอีกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าใครที่เคยเล่นเกม Dragon Adventure เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับระบบตรงนี้ดีนะซึ่งเกม Horse Life ก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆซึ่งลานประมูลตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะนำ store นะครับหรือว่าสล็อตของ creature ของเราเนี่ยสามารถนำไป ตั้งประมูลกันได้นะครับซึ่งหากว่าสล็อตของใครเนี่ยที่มีการกลายพันธุ์แปลกๆนะครับหรือว่าหายากรวมไปถึงการติด stat ที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถนำไปลงขายในลานประมูลตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆซึ่งก็จะมีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาร่วมประมูลนะรวมไปถึงเราสามารถตั้งขายในลานประมูลตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยทำให้โลก Trade Realm เนี่ยน่าจะคึกคักและก็น่าสนใจขึ้นเป็นพิเศษเลยดังนั้นนะครับใครที่ต้องการช้อปปิ้งนะในวันเสาร์นี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ช้อปปิ้งกันอย่างสะใจแล้วก็ สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะส่วนใครที่ไม่มีเห็ดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะต้องเตรียมเห็ดกันไว้เยอะสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะมีสินค้าต่างๆมากมายเนี่ยมารอวางขายเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปช้อปปิ้งเลือกซื้อกันได้อย่างแน่นอนนะส่วนใครที่ไม่มีเห็ดและอยากได้เห็ดนะเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะไปสั่งซื้อใน Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยขายของกันรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้และการสลับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria นะครับเรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตที่น่าสนใจครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะเป็นการ recode ของ Trade Realm หรือว่าโลกแลกเปลี่ยนนั่นเองสาย trade เนี่ยน่าจะชื่นชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันเดี๋ยวเรานะครับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ